ดีหมายเลข5
ความจริง ลูกไม่ต้องทำอะไรเพื่อแม่ขนาดนี้ก็ได้ เพราะแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ลูกมากนะ
แม้ไม่ใช่คนโปรดยิ่งคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือรักในหัวใจ ขอให้ฉันคนนี้ได้หรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็อยากได้อบอุ่นใจสักครา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคำเดียว ให้ฉันได้หรือเปล่า เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
ซีดีหมายเลข5นะฮะกับเพลงคนไม่สำคัญนะครับ โอ้ โถลูก อยากจะเป็นแม่ให้เหลือเกิน <laughs> แต่ก็เป็นไม่ได้เพราะว่าแม่ตัวจริงของเธออยู่ตรงนั้น แม่ม้าเรียนเชิญครับ
ถ้าฉันเป็นแม่ ฉันจะมีความรู้สึกเสียใจหรือดีใจดีนะ ถ้ามีลูกคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆเตียงแล้วก็ร้องเพลงอย่างนี้ให้ฟังทีละคำทีละคำแล้วก็ทีละคำ มันเป็นการร้องเพลงซึ่งถ้ามุติเราฟังจะมีความรู้สึกว่ามันน่าสงสารไหมที่จะเกิดขึ้นทีละคำแล้วก็ทีละคำ แทนที่มันจะเป็นประโยคซึ่งให้มีความรู้สึกว่าตายมันช่างแสนเศร้าซะเหลือเกินกับลูกชายคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างเตียง แม่ก็ขอตายไปจากลูกดีกว่า มันจะได้จบจบกันไป ได้อารมณ์ไหมสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันจำเป็นมากๆที่มันจะต้องมีอารมณ์เกิดขึ้นมาให้ได้เลย กับเพลงที่เรากำลังจะสื่อณตรงนี้ระหว่างแม่กับลูกซึ่งมันต้องชัดเจนมากๆเลยทีเดียว มันเหมือนจะดีนะซีดีแต่ว่ามันไม่ดี จนให้เรามีความรู้สึกขยี้หัวใจ ในเวลาเราฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ม้าครับ อ่ะเราลองมาฟังพี่โจบ้าง
โอ้ยซีดีจะไม่สำคัญได้ไงถ้าไม่สำคัญรายการก็ไม่สนุกสิครับถ้าไม่มีซีดีอ่ะใช่ไหม นะครับ พี่คิดว่า เอาเรื่องอารมณ์ก่อนนะครับตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเรารู้สึกได้ตอนตั้งแต่ซีดีมองไปที่โซฟาแล้วพี่เห็นปานรุ้งเลยนะพี่เห็นแม่เลยนะตอนนี้พี่เห็นอารมณ์ที่ซีดีแสดงออกมาเลยว่ามันเห็นตัวตนว่ากำลังพูดอยู่กับใครและเล่นกับใครและมองใครและอารมณ์นี้มันออกมาจริงๆส่วนเรื่องของการร้อง ดีขึ้นมากครับ ดีขึ้นมากจับเพี้ยนได้น้อยมากแล้วซีดีร้องได้ ผิดคาดจากทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์พี่ก็หวังว่าอาทิตย์นี้ซีดีก็คงจะไม่ก็เหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าผิดคาดมากซีดีคุณร้องเพลงได้ชัดไม่เพี้ยนเพี้ยนน้อยมากแทบจะจับได้น้อยจริงๆสำหรับการร้องเพี้ยนนะครับก็ขอให้บอกตามอย่างที่พี่มาก็พูดนะว่าร้องเป็นคำคำก็คือร้องตามเสียงหายใจของแม่ก่อนจะตายแล้วกันกึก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 ไปเรื่อยๆนะ
คือเป็นการเอา
ดีครับซีดีครับใช้ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ช่วยคุณแม่ให้หายใจต่อไปได้
ขอบคุณพี่โจนะฮะอ่ะพี่เพชรครับผม
โอ้โห วิจารณ์ยากเลยนะ <laughs> รบกวน แฟนคลับกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับฟังประโยคให้จบก่อนนะ แล้วค่อยกรี๊ดนะ คืออย่างนี้ สงสัยเพราะว่าคือซีดีเนี่ยบอกว่าตัวเองแบบชอบเต้นชอบร้องเพลงเร็วไงแต่ว่าอย่างวีคที่แล้วเนี่ยการร้องเพลงช้าเนี่ยมัน ฟังดูดีกว่าตอนร้องเพลงเร็วใช่ไหมครับซึ่ง วันนี้เนี่ยสำหรับเพลงนี้นะมันดีกว่าที่พี่คาดไว้ นะครับ เข้าใจนะ นะแต่ทีนี้มันมีอาการเสียงสั่นๆตรงนี้เสียงสั่นๆพวกนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเกิดจาก พลังในการร้องหรือว่าเสียงสะอึกสะอื้นของคนขี้น้อยใจ นะแต่ว่าพอมันคลุมเครือปุ๊บมันไม่เข้าใจมันไม่ชัดเจน มันก็เลยพี่เลยมองไม่ค่อยชัด ใช่ไหมครับถ้าเกิดพี่ทำให้พี่มั่นใจได้ว่าเฮ้ยนี่มันคือ การสั่นแบบลักษณะของเฮ้ยเรากำลัง อินกับ
เพลง
บทเพลง การสื่อสารซึ่งอันนั้นคือส่วนดีแต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับ พลังหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะดูรอบหน้านะครับ เข้าใจตรงกันนะ
ขอบคุณครับพี่เบนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่สินบ้างพี่สินบ้าง
พี่ศิลป์ครับผมซีดีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ฟังจากน้ำเสียงนะครับ ก็ถือว่าสามารถถ่ายทอดอารมณ์มาได้น่าสงสาร แต่ว่าตรงจุดหนึ่งที่ผมอยากเห็นกว่านี้อีกนิดนึงมันมีหลาย ๆ ช่วงที่โดย blocking โดยลีลาของน้องเนี่ย มันไม่ส่งสายตา จริง ๆ โดยสายตาเนี่ยน่าจะช่วยทำให้ความรู้สึกได้ดีขึ้น ตรงเนี้ยถ้าแบบว่าเล่นกับสายตาถ้าดูดูอย่างเงี้ยเวลาที่มองแฟน ๆ ของน้องเนี่ยผมว่าเขาสื่ออารมณ์ได้นะแต่ตรงในเพลงเนี่ยเมื่อกี้มันขาดไปอยู่นิดหน่อยครับ แต่ว่าโดยรวมถือว่าได้ฟังมาหลายเวอร์ชันละเวอร์ชันนี้ก็มีเสน่ห์ของมันครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเรานะฮะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าคุณอยากให้ซีดีได้ไปต่อเป็น3คนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งคะแนนคุณไปได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข5แล้วส่งมาที่4242899หรือกดดอกจัน4930ตามด้วยหมายเลข5หลังจากนั้นกดโทรออกและช่องทางล่าสุดสำหรับการส่งคะแนนโหวตอย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวซีดีหมายเลข5ขอบคุณซีดีมากคร
ขอบคุณครัับ
บ
ผ่านไปแล้ว2คนนะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับกั้งและเต้กันบ้างนะฮะกลับมาเชียร์เขาในช่วงหน้ากับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว